เปิดวาร์ปว่าที่สะใภ้คนใหม่บ้านจารุจินดา สวยเก่งและรวยมาก อีกหนึ่งข่าวดีของครอบครัวจารุจินดา เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าอดีตนักแสดงหนุ่มตั้มวิชยะหรือตั้ม คุณพสินลูกชายคนโตของดาราอาวุโสชื่อดัง ดวงดาวจารุจินดา และเป็นพี่ชายแท้ๆเติ้ลตะวัน ได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี โดยแฟนสาวได้เผยภาพพร้อมเขียนข้อความมนใจว่า Say yes ตั้มจารุจินดา ขอบคุณพี่ตั้มที่ขอหนูอย่างเป็นทางการค่ะ คบกันมา 7 ปีเหมือน 7 เดือน เวลาผ่านไปเร็วมากขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตหนูขอบคุณที่เลือกจะอยู่กับหนูตลอดไป ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่ดีกับหนูเสมอมาขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างมากๆค่ะ#7 ปีอาถรรพ์ไม่จริง เราจะดูแลกันและกันเหมือนที่ผ่านมาแบบนี้และตลอดไปนะคะ รักที่สุดดอเด็ดสุดที่รักของหนูสำหรับแฟนสาวของหนุ่มตั้มเธอชื่อออน เป็นหญิงสาวสวยมีไลฟ์สไตล์หรูหรา ปัจจุบันเป็นเจ้าของแบรนด์กุตชื่อดัง โดยระบุชื่อไว้ในไบโออินสตาแกรมหญิงออน CEO วีวีกรุ๊ป เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆค่ะ